โดยในภาคเช้าพระมหาประการชัย ปการชโยท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายชิคาโกทุกท่าน ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรม เพื่อให้ทุกท่านมีใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้รับฟังปกิณกะธรรม จากพระสุชาติ สุจิตโต จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค โดยมีคุณพ่อสมพงษ์และคุณแม่เครือวัลย์ สิริสุทธิเดชาเป็นประธาน ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร Wandee Thaviu นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีคุณพ่อละเอียดและคุณแม่อำไพ สุบรรณจุ้ย พร้อมด้วยลูกหลานเป็นประธาน ในส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรเจรนันท์ สโคบา พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโก จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ